สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ห่างหายการพูดคลิปพูดไปนาน ธุระธุระ ธุระเยอะ คนคนนี้ <laughs> ในค่ะวันนี้มีโอกาสนะคะ เรานะคะ จะมาดู กันใน random หรือ topic หัวข้อเรื่องที่ว่า คุณกับเขา จบกันหรือเปล่า จบกันแล้วหรือยัง จบกัน จริงๆแล้วหรอ นะ เพราะว่าเงียบเกินอะไรประมาณนี้นะคะ หัวข้อ ของเรานะคะ คนคนนั้นของคุณเขาอยากจบไหมหรือว่าเขายังไงอะไรยังไง เกี่ยวกับเรื่องจบๆนี่แหละ โอ้นะ สับให้มันแตกๆตัด โอเค ว้าว จะไปจบได้ยังไง ดูสิสับไปรู้กี่สับแล้วก็ตัด2 รอบ 3 รอบ ได้ Page of Cup ก็คือเด็กถ้วย เด็กถ้วยถือความรัก เป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์ใจอ่ะ มันเป็นความรักอ่ะ เป็นความรักจากคนคนหนึ่งที่มอบ ความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับอีกคนคนหนึ่ง และยังถือถ้วยไว้อยู่ มันไม่จบ นะ ไม่จบจ้า มี3ดาบแล้วก็7ดาบ นะ แล้วก็ คิงเหรียญ3ดาบ7ดาบคิงเหรียญ3ดาบนี่ ความรักของคุณกับเขามันอย่างที่บอกว่าเงียบเกินอะเนาะมันมีอะไรที่แบบ noise กันอยู่ มีความเข้าใจผิด มีการเข้าใจผิด หรือมีการแบบว่า เข้าใจไปเองอะโดยที่ไม่คุยกัน แล้วก็เอามา noise กันเอง แต่ก็ยังคิดถึงกันยังรักกันอยู่มากอะแบบมันไม่จบหรอก อือฮึ Judgment คุณกับเขายังไงต้อง เจอกันอีก โอ้โห Judgment ออกมาคู่กันกับ The Wheel of Fortune ก็แล้ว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 ไม่จบหรอกจ้า ไม่จบจ้า นะสี่ถ้วยแล้วก็ เก้าดาบขึ้นมาทำให้คุณคิดมากเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าแต่คุณคิดมากนะ เขาเองเขาก็คิดมากนะ มันมีคิง เหรียญ กับ ไนท์ เหรียญนะ มีคิงเหรียญกับไนท์เหรียญหมายถึง มีความ รักและความมั่นคงให้ต่อกัน นะ เด็กถ้วยขึ้นมาใบแรก รักกันมากค่ะ แต่ไม่คุยอะ ไม่เคลียร์เงียบอย่างเดียว เขาเงียบมาเราก็เงียบกลับเราก็คือคุณ เขาเงียบมาคุณก็เงียบกลับเพราะว่าคุณก็ไม่กล้าไปถามเขาอะไรเซ้าซี้อะไรเขามาก เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าอ้าวอะไรนักหนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นั่นแหละ แล้วทีนี้พอเราเงียบอ่ะคุณไม่ใช่เรา <laughs> พอคุณเงียบอ่ะเขาก็เงียบตอบอีกบาทีเนี่ยเอ้า ต่างคนต่างเงียบอะคุณมันเงียบเกินแต่ถามว่ามันทรงมันเหมือนจะจบไงแต่ถามว่าจบไหมไม่จบไม่จบเพราะอะไรเพราะว่าคุณกับเขามีใจตรงกัน The Wheel of Fortune นะThe Wheel of Fortune มากับ Judgment คุณกับเขาอย่าเพิ่งเริ่ม สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ยังจะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคู่กัดกันไปอีก แต่บางคนก็ไม่ได้กัดกันไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ด่ากันแต่เป็นสงครามเงียบบางคนก็ทะเลาะกันไปเลยแบบไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย งอนกันนะรักรักเลิกเลิก off off on on มามาหายหายจะเป็นอย่างนี้และจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเพราะว่ามันคุณคือ โชคชะตาของกันและกัน อาการที่เป็นแบบนี้ระหว่างคุณกับเขาคือบทเรียนที่จะสอนให้จิตวิญญาณของคุณเติบโต ในเรื่องของความอดทน อดทนต่อความสัมพันธ์ ก็คือยังไม่จบ อ้าวแล้วถ้าไม่จบเราจะไปยังไงต่อนะจ๊ะมาดูกันเปิดอีกเปิดอีก ถ้าเกิดไม่จบ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป Queen ไม้ Queen of Swords 10 ดาบ Ten of Swords The Death King of Swords Six of Pentacles จะเป็นยังไงต่อนะหรือ คือจริงๆแล้ว6เหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่ารอคอยการติดต่อจากใครคนใดคนหนึ่งนะ ทีนี้มันมีแบบ Queen ไม้นะ มี Queen ไม้แล้วก็10ดาบ แล้วก็ The Death The Death กับ10ดาบเนี่ยมันรวมตัวกันแล้วมันเป็นดีอ่ะคุณ นะ จากร้ายกลายเป็นดีนะ Death ก็หมายถึงตาย10ดาบ10ดาบแทงคุณจนตายหมายถึงว่าคุณขาดกันไม่ได้ มันเหมือนแบบ ขาดกันไม่ได้อันนี้มันรอคอยคนรักอะรอคอยคนรัก ให้มาหันมามอบความรักซึ่งเขาก็คิดเหมือนกันเขาก็แบบขาดคุณแล้วมันเหมือนตายทั้งเป็นเนี่ยมันทรมาน นะ มันขาดคุณไม่ได้10ดาบกับ The Death Death ก็ตายใช่ไหม10ดาบก็แทงมาข้างหลัง ก็ตายเหมือนกันแบบขาดกันไม่ได้อะ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็โดน ตัดโดนเหลืองอะไรชอบร้องเพลง <laughs> นั่นแหละ จะมีการเริ่มต้นใหม่ นะ ต่างคนต่างรอคอยกัน ทิศทางจะเป็นไปยังไงอุ้ย Two of Cups สองถ้วยค่ะ จะทิศทางจะเป็นยังไงล่ะคะก็กลับมารักกันอีกแล้วสิคะไม่จบจ้าไม่จบจ้ากลับมารักกันอีกจ้าไม่ต้องอะไรเว่นเวอร์ไม่ต้องเว่นเวอร์รอรอรออุ้ยฉันก็ถูกขาคอง รอรอรออะไรเปิดไพ่อะไรอีกอ่ะไหนดูสิ เปิดไพ่อะไรอีกนะ ก็รักกันนะไพ่ก็เป็นคู่กันอะคู่ soulmate คู่หนึ่งมาดูอาการของเขามาเช็คอาการของเขา อาการของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ กลับมารักกันอีกคุณเนาะ อาการของเขานะคะ เขาแบบประมาณว่า <sighs> เขา แม่หมอมองว่าถ้าแปลตรงตัวนะคือเขาอยากจะเป็นอิสระนะในการ ในทางความคิดทางการตัดสินใจเลยนะแต่แม่หมอมองว่าเขาจะหาโอกาส take action กับคุณ อือฮึในใจเขานะคิดยังไง นี่ไง ถ้าเกิดเขา action มารอบนี้นะ เขาจะมีการบอกความรู้สึกมากขึ้น เพราะที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาแบบ เขาไม่มั่นใจไง ว่าเขารักคุณหรือเปล่าหรือว่าคุณรักเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละสับกันได้ที่ผ่านมามันไม่มีความมั่นใจเลยแต่ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ นะความฝันของเขาก็คือคุณ ว้าวเขารู้สึกเสียใจ ที่ผ่านมาเขาเสียใจมากๆและในอนาคตเขาจะ action กับคุณและบอกความรู้สึกคุณมากขึ้นในความคิดของเขานั่นเองแต่เขาจะทำหรือไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งแต่แม่หมอถามให้ไปแล้วว่าคุณคือคนรักของกันและกันและก็เป็นคู่กันสูงมากเป็นคู่ mate คู่ mate <laughs> เป็นคู่ soulmate คู่หนึ่ง มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณในวันนี้นะคะ จากใจของเขาเลยนะคะเพราะว่าเขารักคุณมากแล้วรักคุณมากจริงๆในตอนนี้ค่ะ ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลยแงแงแง ตอนนี้อยู่ในการตัดสินใจ ฉันคิดถึงคุณมากๆแล้วอยู่ในระหว่างการเดินทางฉันจะเก็บเธอไว้ในใจ เฮ้ยฉันมีความรักมั่นคงให้กับเธอนะ โอเคนะจ๊ะ ก็จบไปใน random นี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อย่าลืม ทำบุญกฐินร่วมกันกับแม่หมอมานะคะ วันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะแม่หมอขอเป็นสะพานบุญบอกบุญแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี